มันอยู่ที่ว่าเธอจะเปลี่ยนหรือว่าฉันจะเปลี่ยน ถ้าเธอไม่เปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้แล้วยังเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยฉันก็เกินกว่าที่จะยอมรับได้แล้วก็ขอเปลี่ยนตัวเองโดยการแยกกันอยู่หรือแยกทางกันไป
ช่วงติวรักเต็มร้อย
อยากจะถามว่าสามี ไปมีภรรยาน้อยน่ะนะคะ ก็มีไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้เราจะให้โอกาสเขาแบบไหน คือว่าเขาบอกว่าเขาจะมีไปเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่รู้จะให้โอกาสเขาแบบไหนคะ
แล้วคุณพี่รู้สึกอย่างไรล่ะครับกับพฤติกรรมของเขา ยอมรับได้หรือรับไม่ได้จริงๆ
แรกๆก็พอจะรับได้ค่ะที่ตอนหลังๆมารู้สึกว่ารับไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันไม่สิ้นสุดสักทีหนึ่งก็คิดว่าเราก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าค่ะ แต่ความรู้สึกของเขาเขาก็ไม่ยอมเขา ก็อยากไปไปมาๆแต่เราก็ไม่ยอมค่ะ
คราวนี้เนี่ยแต่ละคู่แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันสุดปลายทางด้านหนึ่งนะครับบางคนเนี่ยยอมรับได้เลยสมยอมยังไงก็ตามฉันก็ยอมขอให้ฉันยังเป็นเมียคนหนึ่งของผู้ชายคนนี้
อืม
อีกสุดทางหนึ่งเนี่ยยอมรับไม่ได้จริงๆยังไงก็ตามเธอจะต้องเลือกฉันอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นหลายๆคนก็จะอยู่ตรงกลางๆคราวนี้ที่ผ่านมาคุณพี่เนี่ยจะยอมรับได้ในระดับหนึ่ง
อืม
คืออดทนทำใจมาตลอดใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าพอตอนนี้รู้สึกว่าเอื่อมละอาอิจฉาระอาใจเพราะเขาไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมดังกล่าวคราวนี้ก็ต้องถามคุยกับเขาครับว่าณถึงจุดตรงนี้ที่ฉันยอมรับไม่ได้แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเธอจะเปลี่ยนหรือว่าฉันจะเปลี่ยน ถ้าเธอไม่เปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้แล้วยังเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยฉันก็เกินกว่าที่จะยอมรับได้แล้วก็ขอเปลี่ยนตัวเองโดยการแยกกันอยู่หรือแยกทางกันไปคืออย่างนี้ต้องบางครั้งอาจจะต้องยื่นเงื่อนไขที่เด็ดขาด
อืม อืม
ถึงจุดหนึ่งครับไม่อย่างนั้นเราก็จะสมยอมไปเรื่อยๆครับแล้วในที่สุดนะครับก็เป็นข้อตกลงกันว่าตกลงว่าเขาจะเปลี่ยนหรือเราจะเปลี่ยนครับ นะบางครั้งผู้ชายต้องอาศัยความเด็ดขาดจากผู้หญิงครับพอเขาเห็นผู้หญิงไม่เด็ดขาดไม่เห็นว่าอะไรไม่เห็นพูดอะไรเขาคงไม่รู้สึกไม่ว่าอะไรมั้งผู้ชายก็ยังมีพฤติกรรมเดิมๆไปเรื่อยๆครับผู้หญิงเป็นเมียต้องเด็ดขาดนะครับผมให้ข้อมูลอย่างนี้อย่างหนึ่งนะครับสมัยก่อนเนี่ยคำถามว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายถึงเจ้าชู้ไปเรื่อยๆเนี่ยคำตอบมักจะจบอยู่แค่คำอธิบายว่าสัญชาตญาณว่าเป็นสัญชาตญาณของผู้ชายที่
อ๋อ
สัญชาตญาณของการสืบพันธุ์แต่ผู้หญิงมีสัญชาตญาณของความเป็นแม่แต่ตอนนี้เขาค้นพบว่ามีเรื่องของฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ อืม
ผู้หญิงเนี่ยนะครับจะมีฮอร์โมนออกซิโตซินหลั่ง คือเวลาที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยออกซิโตซินเนี่ยจะทำให้มดลูกบีบตัว
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันฮอร์โมนตัวนี้ก็จะทำให้ผู้หญิงมีความรักความผูกพันกับผู้ชายที่เรามีเซ็กด้วย แต่ผู้ชายเนี่ยออกซิโตซินมีนิดเดียวครับเพราะฉะนั้นผู้ชายจึงเป็นประเภทพวกฟันแล้วทิ้ง
อ๋อ อ๋อ
คือไม่ค่อยผูกพันกับใครคนใดคนหนึ่ง
อ๋อครับ
นะก็จะมีเซ็กไปเรื่อยๆอันนี้เป็นผลพวงของเรื่อง
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนซึ่งเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่กำหนดพฤติกรรมของคนเราแต่ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เรามีวัฒนธรรมเรามีประเพณีหรือถ้าไม่ยึดถือเรื่องวัฒนธรรมประเพณียึดถือความรักที่มีต่อคู่สมรสของเราอะว่าถ้าเราจะใช้ชีวิตคู่สมรสกันแล้วขอให้เธอซื่อสัตย์ครับขอให้เธอจริงใจกับตัวฉันยึดหลักเหมือนเดิมครับอะไรก็ตามที่ทำให้คนรักของเรามีความทุกข์เราจะหลีกเลี่ยง
อืม อาจารย์
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายทั้งหลายครับถ้าคิดว่าจะนอกใจแล้วไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยอย่าทำให้ภรรยาของตัวเองต้องเสียใจ
Number 5.